จัดตัวแรง สี่คูณสี่ มาให้คุณพี่ค่ะ Toyota Revo สองจุดแปด รุ่น G นะคะ ตัวนี้เป็น Double Cab Prerunner เกียร์แมนนวลนะคะ สี่คูณสี่ เลยคุณพี่คันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หกหมื่น กิโลได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็น สี่ ประตูยกสูง ใครที่หาไว้ใช้งานนะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ตัวรถนี่เอามาให้ดูสภาพตัวรถสวยมาก ถ้าอยากได้คุณพี่คะอย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้หนูอยู่บริษัททออโต้เช่นเคยค่ะ สำนักงานที่หนึ่งคุณพี่มีนบุรีนะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test drive นะคะ โทรเข้ามานัดวันกันก่อนได้คุณพี่ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หนูนำกระบะนะคะ เครื่องใหญ่ตัวแรงมาให้คุณพี่ และได้เป็นตัวท็อปสุด สี่คูณสี่ ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะ Toyota Revo สองจุดแปด รุ่น G นะคะ เป็น Double Cab Prerunner เกียร์แมนนวลนะคะ สี่ประตูแมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดา สี่คูณสี่ ก็คือตัวขับ สี่ นั่นเองคุณพี่ขา และที่สำคัญได้เป็นตัวท็อปสุดราคาดีเลขไมล์น้อยแค่ หกหมื่น กิโลนะ ใครที่หาไว้ใช้งานต้องรีบเลยคันนี้เหลือแค่คันเดียวเท่านั้น ตัวรถเนี่ยแต่งทรงลงแม็กมาให้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าสภาพตัวรถก็สภาพเดิมโรงงานไม่มีดัดแปลงไม่มีตัดต่อตัดตอนนะคะ ในส่วนของราคาเนี่ยเสนอขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ รายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป อายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโร มาจัดได้เลยนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมใดๆนะคะ มาดูในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟ daytime running light มีมาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full แอล อี ดี กระจังหน้าดำเมทัลลิกตัดกับตัวโครเมียมคุณพี่ค่ะ ป้ายทะเบียนเนี่ยยังเป็นป้ายชุมพรอยู่นะคะ ตัวรถเนี่ยกำลังเตรียมการจัดโอนโอนเข้าเป็นทออโต้นะคะ เดี๋ยวจะได้ป้ายใหม่มาอัปเดตให้ จะได้ป้ายเป็นกรุงเทพภาษีพรบเดี๋ยวอัปเดตเป็นป้ายกรุงเทพให้หมดเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้แก้มข้างตัวไฟด้านหน้าไม่มีร่องรอยแตกหักรายงานนะคะ ตัวแม็กเนี่ยได้เป็นแม็กแต่งนะคะ นี่ลวดลายดีไซน์แม็กก็แบบนี้เลยนะคะ สภาพตัวแม็กก็สวยนะคะคุณพี่ ในส่วนของยางเนี่ยนะยางเนี่ยใส่มาให้เนี่ยเป็นยางที่พร้อมลุยหนักนะคะคุณพี่ เป็นหน้ายางที่แบบขรุขระมานะ ไม่ว่าจะขับในสภาพถนนไหนก็คือพร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้นะคะมันเป็นคล้ายๆรถแบบ โฟร์ wheel เนาะ เพราะว่าตัวรถเขาเนี่ยนะเป็นเครื่อง สี่คูณสี่ มันต้องใส่หน้ายางแบบนี้นะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานอีกยาวๆ ดิสเบรกนะคะ ล้อหน้ามีมาให้ครบนะคุณพี่ โช้คอัพซุ้มล้อสภาพเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยเลย ไม่มีร่องรอยแตกร้าวรั่วซึมแน่นอน เรามีการเช็ครถตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดก่อนจัดไฟแนนซ์บอดี้แก้มข้างนะคะ โลโก้ Hilux พร้อมกับโลโก้ที่เป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ มีมาให้ กระจกเดิมโรงงานรอบคันคุณพี่ค่ะ กระจกกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนี่ค่ะ คิ้วกันศาสตร์ มีมาครบนะคันนี้ มือเปิด Smart Entry Keyless มีเบ้ากันรอยมาให้นะคะ บันไดขึ้นข้างสภาพสวยเลยนะคะ ด้านหลังจะได้เป็นแม็กแต่งเหมือนกันนะคะ ยางปีเดียวกันสี่เส้นและที่สำคัญเลยนะ ตัวหลังเนี่ยจะเป็นดัมเบรกนะคะ โลโก้นะคะสี่คูณสี่ติดข้างกระบะมาให้นะคะ บอกเกรดรุ่นชัดเจนนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันนิดนึงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยและคุ้มมากคุณพี่ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตแผงประตูไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะแผงประตูด้านข้างได้กระจกออโต้บานนี้มานะคะ มีไฟสองเท้ามาให้ เส้นสายเหลี่ยมลายสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดไม่มีร่องรอยนะคะคุณพี่ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ เบาะด้านผู้โดยสารข้างปรับแบบ manual แต่เบาะด้านผู้โดย อ่าผู้ขับ จะปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของเบาะหนังนะ เดินได้สีขาวๆมาแบบนี้ เกียร์ manual นะคะ เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นี่นะคะ เป็น Eco Mode Power Mode นะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตซุ้มเสาบีสภาพเดิมโรงงานผิวพรรณนะคะสวย สีไม่ผิดไม่เพี้ยนนะคะคุณพี่ฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบหลังคงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ ไฟเก๋งติดทุกดวง ระบบไฟทุกอย่างเราเช็คให้ ระบบแบตเตอรี่ของเหลวด้วยนะคะ คอนโซลนะ อันนี้นะคะ ช่องลมแอร์เนี่ยเหมือนเขาใส่ที่ตกแต่งมาเนาะอันนี้ก็เอาออกได้นะคะ แต่ว่าแค่ตกแต่งมาให้มันดูแบบมีสีสันสวยงามเท่านั้นเองนะคะ นี่สภาพตัวรถสวยนะ ถ้าคุณพี่ท่านใดสนใจทักมาหาหนูก่อนได้มาสอบถามกันก่อนได้ เบอร์และไลน์โทรได้ตลอดเวลานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ตอนนี้สองด้านหลังสภาพเบาะสวยมากตึงมาก ไมล์หกหมื่นเนี่ยถือว่าวิ่งน้อยนะคะคุณพี่สำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะ วิ่งน้อยมากแทบไม่ได้ใช้งานนะคะ นี่ช่องปรับอากาศลมแอร์มีมาให้เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตสภาพเดิมโรงงานนะคะ กิ๊บกิ๊บเลย กระจกเนี่ยได้ออโต้สี่บานนะคะ กระจกออโต้สี่บานเลย ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ สภาพสวยน่าใช้งานไมล์หกหมื่นถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า และเป็นรถกระบะหนูว่าเขาแทบไม่ค่อยได้วิ่งใช้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายจะได้เป็นหลอดฮาโลเจนมานะคะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบบอกเกรดรุ่นชัดเจน แล้วก็ ในส่วนของกล้องถอยเนี่ยมีมาให้นะคะ แล้วมันกะระยะถอยจอดให้ด้วยนะคะไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะ แม็กไรเดอร์ด้านในสภาพสวยเลยนะคะ ให้ดูนะ ขนของบรรทุกของได้คุณพี่ขาใส่ของได้ ขนข้าวเดินทางกลับต่างจังหวัดสบายๆเลยตัวแม็กนี้เป็นแม็กเดิมนะคะไม่มีร่องรอยนะนี่ไฟท้ายสวยๆนะคะแบตโลโก้อยู่ครบๆนะ ใครสนใจเจ้าคันนี้ติดต่อสอบถามมาที่หนูได้โดยตรงนะคะน้องอันอันทอโต้ยินดีให้บริการ ให้ดูหัวน็อตไฟท้ายนะคะนี่ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลามานะคะสภาพสวยสภาพเป๊ะ เดิมๆแบบนี้เอาไปใช้งานเอาไปขับกันได้ยาวๆคุณพี่ขา การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดนะตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีตกน้ำไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะ ถ้ามีนะนำรถมาคืนพวกเราได้เลยนะคะยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนที่สำคัญเลยเรารับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มนะคะ สวยทุกฝั่งเดี๋ยวหนูให้ดูทุกฝั่งเลยนะคะ กระจกออโต้สี่บานนะกระบะเนี่ยหายากนะกระจกออโต้สี่บานถ้าไม่ใช่ top top เลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมันจะออโต้สองบานหน้าหรือว่าหนึ่งบานด้านข้างเท่านั้นนะคะคุณพี่คันนี้ได้ออโต้สี่บานเลยนะใช้งานสะดวกสบายเครื่องแรงเครื่อง สองพันแปด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยคุณพี่ และที่สำคัญเลยได้เป็นตัวขับสี่บอกเลยว่าลุยได้ทุกสถานการณ์เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับนะคะคันนี้กระจกออโต้สี่บานเซ็นทรัลล็อกตัวกระจกและปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างนะคะ แผงประตูสภาพตัวรถเนี่ยสวยกริบเดิมนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะตัวรถจะได้เป็น push start นะ ตัวรถของเขาจะเป็น push start นะคะนี่ Engine Start Stop นะคะคุณพี่ตัวนี้จะเป็น Engine Start Stop พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเป็นหนังเดิมโรงงานเลยคลิปหน้าจอได้สั่งการด้วยเสียงได้รับโทรได้เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้จะมี Adaptive Cruise Control มาให้นะคะเป็น Adaptive Cruise Control เนาะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะแทบไม่มีร่องไม่มีรอย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทุกจุดนะคะหัวน็อตกริบกริบเลยซุ้มเสา A นะคะเสา B เสา A นี่สวยหมดพี่มาลองดูรถตัวจริงได้ก่อนเลยนะมาลองขับมาลอง test drive กันก่อนได้นะคะชอบไม่ชอบว่ากันได้คุณพี่ขาแค่เข้ามาดูรถเราก่อนนะเลขไมล์ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะคันนี้การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดนะคะลำโพงหัวเสามีมาให้สองฝั่งเลยคุณพี่ ระบบเครื่องเสียงค่อนข้างดีนะตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมีแผนที่รองรับให้นะคะนี่ตัวนี้เป็นดาวเทียมนะเหมือนอารมณ์เหมือนดาวเทียมนะคะ บลูทูธ ยู เอส บี ใช้งานได้นะคะคุณพี่คันนี้ ใช้งานได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธเข้าสมาร์ทโฟน ยู เอส บี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้หมด อันนี้ก็เป็นหน้าจอเดิมโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ นี่ดูได้เลย เห็นไหม การตั้งค่านะคะ แอปเมนู มีเดีย รับโทร มันต้องบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์เราก่อนใดๆเท่าเท่านั้นนะคะ พี่ๆถึงจะใช้งาน ไอ้พวกที่เป็นวิดีโอ อ่ะ เพลง เครื่องเสียง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รับโทรนะคะ อันนี้ก็ใช้งานง่าย เป็นจอธรรมดานะคะ จอ โตโยต้า นะ เป็นจอคล้ายๆอารมณ์แบบจอ Android เหมือนมือถือเราเท่านั้นเลยนะคะ คนแก่เล่นได้ เด็กเล่นได้นะคะ สะดวกสบาย ตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะคะ แบบดิจิตอลนะคะ นี่ก็จะเปลี่ยนโหมดในการขับได้นะคะคุณพี่ สวยเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ช่องวางแก้วน้ำ ตำแหน่งที่พักแขน แล้วก็ตำแหน่งของเบรกมือ เดิมๆ กระจกตัดแสงแบบแมนนวลนะคะ นี่ที่บังแดดเขาก็มีมาให้นะคะ กระจกหนึ่งบานเท่านั้นนะคะ ที่เก็บแว่น ที่ใส่แว่นตา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟในห้องโดยสาร ไฟเก๋ง ก็ติดหมดนะคะ คันนี้สวยคุณพี่มาจัดได้นะคะ อารมณ์เหมือนแบบว่า รถสวยนะคะ สภาพตัวรถดีใช้งานน้อย รถบ้านมาปล่อยต่อประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราตรวจสอบประวัติตัวรถให้ ตรวจสอบประวัติศูนย์ให้ทุกจุด การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้คุณพี่ค่ะ ถ้าชอบคันนี้มาจัดได้เลยนะคะ น้องอันอันยินดีให้บริการ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆเข้าชมห้องเครื่องยนต์ของตัวรถด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มาชมห้องเครื่องยนต์ต่อค่ะคุณพี่ อันนี้ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะคะ เบื้องต้นสายพานใช้งานได้ปกติเลย ตัวเครื่องเดิมแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึม ไม่มีของเหลวไหลรั่วซึมเนี่ยสำหรับตัวแบตเตอรี่นะ ถ้าแบตเก่ามันเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะคะ ถ้าแบตเก่าเปลี่ยนอ่ามันเสื่อมสภาพเนาะหนูเปลี่ยนยกลูกให้เลย เป็นแบตใหม่ อันนี้เป็นแบตของโตโยต้านะคะ เดี๋ยวต้องเช็คอีกรอบหนึ่งถ้าแบตมันเก่าเนาะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวรถเนี่ยแทบไม่ค่อยใช้งานเลยคุณพี่ดูเลยนะคะ รถออกมาปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าแบตโตโยต้ายังอยู่ แสดงว่าเขาวิ่งน้อยจริงและเป็นรถจอดนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าตัวรถคันนี้ใช้งานน้อยจริง ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนนะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตกิ๊บกิ๊บเลย คานด้านหน้าทุกอย่างมาเดิมหมด แล้วก็ที่ดูแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรง แจ้งปีผลิตชัดเจน มอกเดิมโรงงาน กระโหลกซุ้มล้อไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปนะคะ ทุกอย่างสภาพเดิมหมดตัวโครงตัวคานนะคะ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมนะคะกรองอากาศของเหลวปั๊มทุกอย่างเราดูแลให้หมดหม้อน้ำคูแรนดูให้นะคะ นี่หัวน็อตฝากระโปรงกิฟเลยเดิมโรงงาน ปั๊มโตโยต้าสวยๆ รูกลมเม็ดอาร์คฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมโรงงานนะคะ ซีลยางกระแทกสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างมาเดิมหมดเลยคันนี้นะคะหนูบอกเลยว่าซื้อไปมีแต่คุ้มกับคุ้ม การันตีความคุ้มค่าให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ค่ะเครื่องบล็อกเดิมเครื่อง สองพันแปด เป็นเครื่องดีเซลนะคะช่วงล่างแน่นนะคะได้เป็นตัว สี่คูณสี่ ตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะสำหรับใครที่สนใจหาไว้ใช้งานหรือว่าตามหาอยู่คุณพี่ อย่าพลาดนะคะคันนี้หนูบอกเลยว่าครบจบได้คุ้มนะคะไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเสริมเพิ่มเติมจัดทรงมาให้แล้วหล่อๆนะคะสำหรับวันนี้นะหนูขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่ๆนะฝากไว้ด้วยนะคะกับ Revo สี่คูณสี่ คันนี้นะใครสนใจฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เท่านั้นรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นเจ้าของได้เลยคนเดียวนะคะลาไปแล้วนะคะคุณพี่เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ